ครที่รวมเลขชีวิตตัวเองแล้วได้หมายเลข6นะคะเลขนี้ใช้ไปตลอดชีวิตนะคะคุณเลขนี้ใช้ไปตลอดชีวิตนะคะจำไว้คนหมายเลข6นะคะ คุณเป็นคนที่มีศิลปะมีความบันเทิงมีความแบบสองบุคลิกมีความสนุกสนานมีความเป็นแบบ มีความสนุกสนานมีความเป็นวิชาการมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้ตามมีการย่อตัวมีการอะไรอีกนะคะมีการวางแผนดีความคิดดี คือฉันชอบอะไรง่ายๆสบายๆถ้ายากมากฉันไม่เอาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วฉันก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่ง แต่หาเงินเก่งนะคะแล้วก็ชอบแต่งตัวดูดีคือชอบดูดีนะคะแล้วก็ ใส่ใจในภาพลักษณ์ มีความคิดและจินตนาการนอกกรอบ นะคะอ่ะคนหมายเลข6อย่างที่ครูพูดไปทั้งหมดค่ะคนหมายเลข6นะคะจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเลขตัวนี้ค่ะมันตกในเรื่องของศิลปะความบันเทิง เป็นคนที่ ให้ความบันเทิงได้ให้ความสุขผู้คนได้สมมุติยกตัวอย่างกูทุกข์มากเลยกูทุกข์แต่พอเห็นคนอื่นปุ๊บกูให้ความบันเทิงลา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 เนี่ยนะคะอันนี้คือหมายเลข6เลยนะคะหวานอมกลมกลืนแต่พอออกมาปุ๊บสายบันเทิงต้องมาสายศิลปะศิลปินต้องมาความสวยเชิดเลิศต้องมาแบบนี้ค่ะความเศร้าเก็บไว้ข้างในความนะประมาณนั้นเลยคนหมายเลข6นะคะอันนี้คือไม่รู้ว่าจริงกับนิสัยคุณไหมนะคะแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ประมาณนั้นเลยคนหมายเลข6อ่ะสั้นไปไหมคนหมายเลข6เอาแถมสักนิดไหม คนหมายเลข6คะฟังให้ดีนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้นำได้นะคุณจะได้นำตลอดชีวิตแต่ถ้าคุณไม่เคยเป็นผู้นำเลยคุณจะเป็นผู้ตามตลอดชีวิตนะคนหมายเลข6ฉะนั้นหมายเลข6คุณมี2ทางเดินเลยนะ คุณจะมีแบบ2ทางเดินนะคะคำว่าง่ายๆสบายๆคือเป็นผู้ตามตลอดชีวิตอะค่ะคือกินกินนอนนอนใช้ใช้ขาดขาดให้หายอยู่แบบนี้กับ หาวิธีการทางลัดแบบง่ายๆสบาย ง่ายๆและสบายๆไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นเร็วกว่าคนอื่นหาทางลัด